ยังพี่เอ็มยังรอก่อน
เช็คของเช็คของ
ง่ายๆห้าถ่ายรูปไหมห้า
นี่ช่องปลาขึ้นครับสิครับ ช่องใหญ่ก็ขึ้นเร็วเอาแล้วครับ
อ๋อปลาขึ้นปลาขึ้น
เดี๋ยววานแห่ให้ดู
นี่
สินเป็นที่หนึ่งแล้วนะบอก
เดี๋ยวจะวานแห่ให้ดู
เดี๋ยวเราทำ TikTok ก่อนสักหน่อยหนึง
อ้าวเราก็นึกว่ายูทูบโอ้ย
ตอนนี้เรามากินปูนายายย้อยนะคะทุกคนนี
วิวแวบ่วิวแวบหมดยัง
เรามากินปูแต่ยายย้อยบอกว่าจะเอามะละกอให้เราหนึ่งคันรถนะคะทุกคนเราก็เตรียมขนกลับบ้านเย็นนี้ค่ะ
นี่อู้ยประมาณละเอียด
บ่บอกยัง
แหไปแล้ว
เยี่ยมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยยิ้มอย่างเดีย
ยิ้มเปยเปย
ว ยิ้มเปิดเผยนะคะทุกคน
วิววิววิวอ่าได้แล้วยัง
สิให้ใส่เพิ่นบ่
ฮะ
นั่งลงแล้วสิหายใจมันบอกว่าก่อน
เอาเลย
สวัสดีค่ะ ไทยบ้านนอก โอ้โห มาไทยบ้านนอก ไทยบ้านนอก อันนี้ของใครเนี่ย
ของลุงพันธุ์
ของลุงพันธุ์หมดเลยนะแต่ขาเดียวไหมล่ะ
ของลุงพันธุ์กับของ MU9 MU9
ฮะ เอ็มยูไน
ใช่ลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์
แล้วก็ยายฮันนี่
ยายฮันนี่
ใช่ แล้วก็ป้าไทยบ้านอยู่ไหนอะ
ช่วยพี่ชัยบ้างค่ะประสันว่า พี่ชัยถ้าแกต้องการความช่วยเหลือแกแกก็จะแจ้งนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกค่ะนะเพราะว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ย ลุงบอกไว้แล้ว ป้าบอกไว้แล้ว ถ้ามีอะไรให้ช่วยให้บอกนะ อย่างมุงหลังคาพี่ชัยก็เข้ามาหาแกก็ให้ช่วยแกก็จ้างช่างไว้อยู่ ทุกคนอย่าให้เป็นประเด็นนะป้าจะบอกว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยอยากให้ช่วยเขาจะขอเองเขาจะบอกเองนะคะ ถ้าบอกเสร็จแล้วเรารู้เรื่อง เราก็จะไปช่วยนะเพราะว่างานเราก็เยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าลุงไม่ช่วยใคร เพราะลุงก็มีร่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะ
ดีโปรอะไรนี่
ข่อยว่าแล้วข่อยไล่เนี่ยมาหาตั้งกล้อง
ให้คอยบ้างเหอะคอยไลฟ์มาเป็นชั่วโมงวะนี่
ฮะ ยี่สิบยัง
ยังสิบ
ทำยี่สิบวะ
สิบสิบเอง
สิบเองค่อยดูมาสิบเก้าแล้ว
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวอย่ามาโกหกชัดเจนเลยโกหกค่อยเนี่ยไม่ได้เลย
งานเขา
อะ
ขายให้มาขายของไม่ได้ให้มาฟาดนี่ ให้มาขายของ
ใจจริง
จริง
ใจจริง
ใจจริง
ฟาดปั๊บจับกล้องปั๊บเลยอ่ะขายของเฉยๆไม่เคยจับกล้องเลย
นี่กล้องใครเนี่ยเห็นชัดไม่ได้
อ่าป้าฮันนี่ป้าฮันนี่
บ้านนี่ไง
ลุงพันธุ์ป้าเลี่ยมตามากเลย เพราะว่าแงนเสร็จดวงตะเวน ดวงตะเวนแยงขึ้นทางทิศตะวัน ตก
ออก
ออกฮะ
ออก
อ๋อมันขึ้นทิศตะวันออกเหรอ
เออ
อ๋อไม่น่าล่ะ ทุกวันนี้พระอาทิตย์ ตกที่กกอก
อืม
มืดจ้ะ
อืม
ดำปึ๊ดจ้ะ มันยังบ้านี่
เอาแล้วทางคุณ
เอาเลยเอาเลยครับ
อ้าววานแหแล้วกันว่าถึงมาวานไปบ้านก่อนกันเอานางไฟนางไฟปิ้งปลาขาวน่ะยังใหญ่เจ้าเจ้าเจ้าหูหูจะดีบ่หูบ่ดีใครอยู่สนะเสียงคอยดัง
มากดังๆนี่สิละ
นี
แม่นบ่โอ้
่
ย
ก็แจกว่า
พันชัดแจ้งเลย
ผู้ใดเคยบรรลุวานแหมทำดังเลยนั่นน่ะ
สั่นล่ะ ฮะ
มา
ไปยังหำดังตึกปลาบ่ได้บ่
แม่นไอ้บ่หมาน
ฮะหากินบ่หมันอย่าว้าว
ทำบาปไม่ขึ้น
ฮะ
ทำบาปไม่ขึ้น
หำบ่ดังดอกสมัยบ่ได้ใส่มัน
อืม
ใส่แต่บ็อกเซอร์มันสิทั่วถึงอยู่หรอวะ
ตาเส้นกันยาวหกเมตร
ล่มเข่าทั่วถึงอยู่ ป้าจะเสียงดังทำไมจิตป้าบอกเงายายย้อยบอกว่ายายย้อยไม่ได้ยิน
อืม
ชอบคนเสียงดังยายย้อยบอกถูกใจป้าเลย
ติดต่อลืมบอก
ฮะฮะถึกปลาสลามเลยบาดนี่
โดดได้โดด
เป็นยังไงล่ะเฮวาดไปถึกปลาสลาม ดึงบ่ขึ้น
ได้โดดละ
โดดบานนี่ เอาละแม่ฮั่น
ลงเลยลงเลย
พี่ทีมีชุด
ไม่เอาไม่เอาเขาไปไหนเป็น
กันว่าอยู่บอก
จ้าที่จะหาแต่แนวให้เดียวเลยเฮ้ย
บอกนูมามันได้ลงน้ำไม่ไผลงแต่บนุกันว่าอยู่
ไปหนูลง
ไป
ชุดมีชุดมี
ชุดมี
น้ำน้ำเขาอยู่ม่องไหนน้ำเต็ม
ครับ
อันนั้นป้าคนหนึ่งนี่ป้ากินปกติ
นะครับ
โอ้มุดเลย
เดี๋ยวเจออุ้มปลาใหญ่ขึ้นมานะครับ
เอาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าปะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึง
มีตัวปะวะเบิ่งเซียวอิหยังปันเบิ่งนี่ จับภาพดีๆเด้อ
ส่งรถบ่
จับภาพดีๆนะ
ตีลังกาเหรอตีลังกาเปล่า
เอาลบไม้ก่อน ลบไม้ก่อน จับภาพดีๆนะ
เป็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลบก่อนรหัสเก้าไอ้เต๋อ
รหัสยังล่ะ
หนึ่งสามสองห้าสี่สามแล้วก็ไปลบคลิปเก่าๆออก
ตีลังกาเฮ้ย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 
เดี๋ยวทากล้องก่อนก่อน
เฮ้ยปลาตัวบักใหญ่เลย
สี่สาม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นหัวแล้วหันเห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
หนึ่งสามสองห้าสี่สาม
เห็นหัวแล้วเมื่อกี้
สองห้าสี่สามพี่ปูดึงเสือกกระไดอยู่นะ
โป๊ะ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 
ซาลงคลิปไว้กับช่วยลงละกัน
โอ้โหเอาสิครับมา
เอาให้เบิ้งนิดเดียวเด้อ
อ้าว
เดี๋ยวถ่ากล้องมาก่อน
ไม่ได้กลับกล้องกล้องเขาอยู่ใส่
ไอเตือลบมันอยู่คอยเริ่มลบวิดีโอออก
เครื่องตัวเครื่องตัว
เอาไปปาดหนึ่งเลยนะ
พี่ครับปลาตัวใหญ่มากเลยพี่ครับ
โอ้วานเทือเดียวติดเลยวะ
เอามาเทียบกับรถไฟสีไงกว่ากันนะบอกแล้วอย่าขิง อย่าขิง
เอาสิครับเอาแล้วครับ
เอ เอ
ยกขึ้นเถอะ
เอเออุ้มลูก เดี๋ยว ถ้าพ่อมกัน
สองวิ
ได้แล้วปะ
พร้อมกัน
เอาซูมหน่อยเด้อซูมหน่อยเด้อเอเอ
เต็มเต็มเอามาใส่ก่อน
เอาบ่ได้ฮะ
ต้องลบได้ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มาสิลบเอามา
เอาลากขึ้นมาลากขึ้นมา
อุตส่าห์ลงคลิปไว้เนาะลงคลิปไว้คลิปหมดเครื่องบินอย่างดีเลย
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
เดี๋ยวเสียงกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าปากตี
โอ้ตัวเบลอเลยอะ
เท่ากัน เท่ากัน
ลบคลิปเดียวเรื่องเมื่อกี้นี่
เท่ากันเนี่ย
น่ะ
เท่ากัน
ประมาณสองโลได้
มันรุ่นเดียวกันไง
ผมว่าประมาณสองโล
วาอยู่ตัวข้าป่าใหญ่ตัวเมื่อกี้นี่
สมภามันดึงบ่ขึ้นนะ
เออ
โทรศัพท์ไปเล่นในน้ำเลยนะฮะอืมเดี๋ยวโทรศัพท์จะมุดน้ำให้ดูนะฮะผม
อย่าวะ เห็นแล้วนะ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 
เอาอย่าฝ่าเบิ่งติล่ะ
นี่นี่
เอาไอ้เตอ
เอาแล้วดีครับ เรามาล้อกันดีครับ เรามาล้อกันดี
กล้องหน้ากล้องหลัง
ห้า
เอาขึ้นเอาขึ้นมาให้ดูใกล้ๆเลยนะ
สี่ สาม
ผมนึกว่าแล้วทำไมมันดึงมันดึงไม่ขึ้นเมื่อกี้น่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
กำลังงามเลยเนี่ยนะ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
มันปลารุ่นเดียวกันไง
ใช่
ก็นึกว่าปลาช่อน ตัวนึงอ่ะ
หมานแรกเลยนะ
สองสองสอง
ดีครับ
เรียบร้อย